ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาประกอบแบตเตอรี่ สาม เอส ทรงสามเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆ เพื่อใช้กับตู้ใบนี้นะครับ ตู้นี้จะเป็นตู้มินินะครับเพื่อนๆ แบตที่จะต้องใส่ก็เลยจะต้องเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเพื่อนๆ จำได้ว่ายังไม่เคยทำทรงสามเหลี่ยมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเพื่อนก็ยังไงสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็เดี๋ยวผมจะทำไว้ให้สักคลิปดีกว่านะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆมือเก่าที่ทำเป็นแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนคลิปผ่านไปได้เลยนะครับ คลิปนี้สำหรับมือใหม่จริงๆนะ การทำแบตเตอรี่นะครับ ประกอบแบตเตอรี่ สาม เอส ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเพื่อนในสไตล์ของผมนะครับ เน้นว่าในสไตล์ของผมนะ มันอาจจะไม่เหมือนของคนอื่น แต่ว่ามันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่าแบตเตอรี่ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เนี่ยความจุเขาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์อนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะ เมื่อเราประกอบอนุกรมกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาจะได้อยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น บี เอ็ม เอส นะครับของ สาม เอส นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เมื่อเพื่อนเลือกซื้อเพื่อนก็เลือกซื้อแบบที่เป็น สาม เอส นะครับ ตัวนี้จะเป็น สาม เอส ยี่สิบ แอมป์นะฮะเพื่อน นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทปกาวบาเล่นะครับ ผมจะมาติดไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ บี เอ็ม เอส เนี่ยโดนกับแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ แผ่นนิกเกิลครับ ผมได้ตัดเอาไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเทปกาวบาเล่นะครับ ผมจะเอาไว้ซ้อนตรงกลางแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ service และการซ่อมนะครับเพื่อนๆ เราก็จะถอดตรงนี้ออกเลยนะครับ เป็นการตัดระบบนะ นี่ฮะเพื่อนๆ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ เพื่อนๆนะครับ ผมก็จะใช้ที่ชาร์จเป็นตัวนี้นะครับ สิบสองจุดหก โวลต์ สอง แอมป์นะครับ นี่นะครับเพื่อน อ่า LiionBattery Charger นะครับ ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เขาก็จะตอนชาร์จก็จะเป็นสีแดงนะครับ พอเต็มเขาจะเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็ตัดไฟให้นะครับเพื่อนๆ ที่ชาร์จตัวนี้ก็จะไปกับลำโพงบลูทูธนะครับ นี่นะครับเพื่อน เมื่อเพื่อนได้รับลำโพงบลูทูธไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆที่ชาร์จเสียหรือว่ายังไงก็ให้เพื่อนซื้อตามนี้นะครับ เพื่อนรหัสตามนี้เลยนะ สิบสองจุดหก โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ต้องให้เป็น charger ด้วยนะครับเพื่อน ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ธรรมดาไม่ได้นะ ตัวนั้นเขาจะไม่ตัดไฟนะครับเพื่อน ตัวนี้เขาก็จะไปกับลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับเพื่อน นี่ฮะ ตัวนี้เป็นมินินะ วันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องการประกอบนะครับ เราจะมาพาเพื่อนๆทำแบตเตอรี่นะครับ ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ทรงสามเหลี่ยมเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างจาก สาม เอส ปกติแบบแนวนอนแบบนี้นะครับเพื่อน นี่ฮะ แบตปกติเราจะประกอบแบบนี้นะครับเพื่อน เป็นแนวตรงแบบนี้เนาะ เพียงแต่ว่าเราก็แค่พับมันเข้ามาเฉย เนี่ยฮะ พับเข้ามาแค่นี้เองครับ เพื่อที่จะให้ประหยัดพื้นที่อยู่ในตู้ใบนี้นะครับ เพราะว่าตู้ใบนี้เนี่ยเขาจะมีพื้นที่น้อยมากนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเคครับ ไปกันเลย ก่อนอื่นเราจะมาเรียงเซลล์กันก่อนนะครับเพื่อนๆ เราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขั้วบวกไว้ด้านบนนะครับ อันนี้เป็นก้อนที่หนึ่งนะครับ ขั้วลบอยู่ด้านล่าง แล้วก็ลบมาบวก บวกก็เข้าลบนะครับ แล้วก็บวกก็เข้าลบของอีกก้อนหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นบวกไปใช้งาน ตัวนี้จะเป็นลบไปใช้งานนะครับ เมื่อเราพับกันมา เมื่อเราทำมาแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะติดเทปกาวเข้าไปนะครับ ที่ข้างๆแบตเตอรี่นะครับ เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่สัมผัสกันโดยตรงนะครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ ผมจะใช้กาวแท่งยิงไว้นะครับ ยิงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มายิงกาวอีกฝั่งหนึ่งครับ เราจะมาดูกันนะครับ เราจะลบไปด้านล่างเนาะ ลบมาบวก บวกเข้าลบ แล้วบวกก็จะเข้าลบของของก้อนนี้นะครับเพื่อน ใช้เทปกาวติดไว้ครับ เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่สัมผัสกันโดยตรงนะ นี่นะครับเพื่อน มันก็จะอยู่แบบนี้ อ่า ไม่สวยไม่เป็นไรครับ เราเน้นปลอดภัย ถ้าเป็นแนวตรงก็อยู่อย่างนี้นะครับเพื่อน เราก็จะ แล้วเราก็ยิงกาวเข้าไปครับ ก่อนที่เพื่อนจะประกอบแบตเตอรี่ให้เพื่อนชาร์จ balance ก่อนนะครับเพื่อนๆ ในกรณีที่แบตเตอรี่ของเราเนี่ยไฟไม่เท่ากันนะครับ ให้เพื่อนชาร์จ balance ก่อนนะ ตัวนี้ทางร้านที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยเขา balance ไว้ให้เรียบร้อยแล้วฮะ พอมาเนี่ยโวลต์เขาเท่ากันหมดทุกก้อนเลยนะฮะ มันผมก็เลยทำงานง่ายฮะ ไม่ต้องมา balance อีกครับ พอเช็คดูแล้วโวลต์มันเท่ากันก็จัดการเลยครับเพื่อนๆ เมื่อกาวแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใช้กระดาษเทปกาวยาสับปะรดติดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรง ติดเสร็จปุ๊บเราก็ตัดครับ ก็เมื่อติดเทปกาวยาสับปะรดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อน ส่วนการเดินสาย balance เนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ cap เอานะ การเดินสาย balance นะครับ การเดินสาย balance บี เอ็ม เอส สาม เอส เนี่ยไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ง่ายมากเลยเพราะมีไม่กี่สายนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับ และก็เดี๋ยวตัวผมก็จะงงเหมือนกัน ผมจะทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้จำได้นะครับ เราจะเริ่มต้นจากขั้วลบนะครับ นี่ฮะเพื่อน ขั้วลบ ลบไปใช้งาน เราจะขีดไว้ลบแบบนี้นะฮะ ลบมาบวกเข้าลบ แล้วมาก้อนนี้นะครับ แล้วก็มาบวกเข้าลบมาก้อนนี้ ก้อนนี้ก็จะเป็นบวกไปใช้งาน อ่า เราก็จะเขียนเครื่องหมายบวกไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะมาดูจุด spot กันนะครับ ว่าเราจะ spot จุดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะขีดไว้นะ ลบมานี่นะครับ ลบมาบวก เสร็จปุ๊บเนี่ย จุดนี้คือจุดที่เราจะ spot นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ เราจะ spot จุดนี้จุดที่หนึ่ง เมื่อเราได้จุด spot จุดแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนะครับ เราก็ไล่ไปเลยนะครับ ลบมาบวก บวกก็จะมาเข้าลบของก้อนที่สาม ก็จะเป็นก้อนนี้ครับ ก็จะเป็นก้อนนี้ แล้วก้อนนี้ก็จะออกไปบวกที่เรา mark ไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นบวกใช้งานนะครับ เราก็จะ spot ตามนี้นะ เดี๋ยวเราจะ spot ตัวยาวก่อนนะครับ ถ้ายาวไปก็ตัดออกนะครับเพื่อนๆ ตัดให้ให้พอดีกับแบตเตอรี่นะ อย่าให้กว้างเกินไปแล้วก็ยาวเกินไปนะครับเพื่อนๆ ให้พอดีแบบนี้นะครับ spot สักประมาณหกจุดกำลังดีครับเพื่อนๆ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ จุดแรกนะครับ มาเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาสปอตจุดยาวก่อนนะ ต่อมาจะเป็นขั้วลบนะครับ เราก็จะดูว่าเราจะวาง บี เอส ไว้ช่องไหนนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นลบนะครับ เราก็หันขั้วลบไว้ใกล้ๆเขานะครับ นี่ฮะ ศูนย์โวลต์นะครับ เอาไว้ที่ขั้วลบเลยนะครับ เราก็จะติดลงตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับเพื่อนๆ เอาไว้เข้ากับ บี เอ็ม เอส นะ เราจะพับลงแบบนี้ครับ ศูนย์โวลต์ก็จะเข้านี้เลยนะครับเพื่อนๆ ต่อมาจะเป็นขั้วบวก ขั้วบวกก็อยู่ฝั่งนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะพับลงฝั่งนี้ครับเพื่อนๆ อ่า นี่ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ตอนนี้เราสามารถวัดไฟได้แล้วนะครับว่าไฟที่ได้เนี่ยอนุกรมกันทั้งหมดสามก้อนเนี่ยจะได้ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาลองวัดไฟกันนะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ฝั่งนี้เป็นลบนะครับเพื่อนๆ เนี่ยลบ อ่า สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับเพื่อนๆ เมื่ออนุกรมกันแล้วก็จะเท่ากับว่าไฟในแบตเตอรี่เนี่ยทุกก้อนนะเอามารวมกันนะครับ ก็จะได้ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ เพราะว่าไฟยังไม่เต็ม สี่จุดสอง นะ ถ้าเป็น สี่จุดสอง จะเป็น สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ อ่า นี่ฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการเดินสาย balance นะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะติดเทปกาวบาเล่นะครับ ลงไปที่ใต้ บี เอ็ม เอส นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เมื่อติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะติดลงไป อ่า ตรงนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่สาย เอ็กซ์ ที หกสิบ กันนะครับ เพื่อง่ายในการปัดกีนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมตะกั่วไว้หน่อยนะครับเพื่อนๆ เติมไว้ทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ อ่า เราจะเติมไปทุกจุดแบบนี้นะครับ ใส่สาย เอ็กซ์ ที หกสิบ ครับ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เอ็กซ์ ที หกสิบ เนี่ย การต่อเนี่ยเราจะให้สีแดงเป็นบวกนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมว่าที่ตัว เอ็กซ์ ที หกสิบ เนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ เราก็ใช้สีแดงนี่นะฮะ เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ช่างคนต่อไปที่เขามาซ่อมเนี่ย เขาก็จะดูสีของสายไฟนะครับ เขาจะ เขาก็จะรู้เลยว่าตัวไหนเป็นลบตัวไหนเป็นบวกนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายลบอยู่นะครับ ลบกับบวกก็จะไม่เหมือนกันฮะ บวกเขาจะเรียบนะครับ ก็เดินสายลบก่อนครับ เราก็จะได้สายออกของไฟแล้วนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าถ้ามีแต่สายออกแล้วชาร์จเข้าตรงไหนนะครับเพื่อนๆ ชาร์จเข้าก็ชาร์จเข้าจุดเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ก็คือจุดนี้นั่นแหละฮะ ก็คือจุดเดียวกันก็คือจุดนี้ เข้าก็คือจุดนี้ ออกก็คือจุดนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือบวกกับลบตรงนี้นะฮะ เพราะว่าในวงจรบลูทูธเนี่ยเขาจะมีซ็อกเก็ต ดี ซี นะครับ เพราะว่า ซ็อกเก็ต ดี ซี เนี่ยเขาก็จะไฟก็จะวนกลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับ มันจะพ่วงกันอยู่นะ เมื่อเสียบชาร์จที่ซ็อกเก็ต ดี ซี นะครับ ไฟก็จะไหลกลับเข้ามาที่นี่ เป็นการชาร์จตัวนี้นะครับ อ่า เรา เราถึงไม่ทำสายชาร์จมาอีกสายหนึ่งนะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ จะทำสายชาร์จออกมาอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็ไปชาร์จที่ ดี ซี ในตู้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็เลยทำออกมาแค่สองสายตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเดินสาย balance ครับเพื่อน เดินศูนย์โวลต์นะครับ เข้าที่ขั้วลบนะครับ ตัดและปอกครับ ต่อมาเป็น สี่จุดสอง โวลต์นะครับ สี่จุดสอง โวลต์ก็จะเป็นตัวบนนี้นะครับเพื่อน เราก็จะเดิน อ่า ตัวนี้เป็นศูนย์โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น สี่จุดสอง สี่จุดสอง อยู่ตรงไหนก็ตรงนี้เป็นศูนย์โวลต์นะครับ สี่จุดสอง ก็คือจุดนี้นะครับ เป็นจุด spot จุดแรกของเรานะครับ เราจะตัดนะครับ สี่จุดสอง ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ ต่อมาเป็น แปดจุดสี่ นะครับ แปดจุดสี่ ก็จะกลับมาที่นี่นะครับ นี่ฮะ แปดจุดสี่ ตัวนี้ก็จะเข้าที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเข้าที่ บี เอ็ม เอส นะครับ แปด ตรง แปดจุดสี่ นี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะปักตีลงไปนะครับ ก็จะเหลือ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์เราก็จะเข้าตรงนี้นะฮะเพื่อน นี่นะ เดี๋ยว สิบสอง โวลต์เราจะใช้สีแดงนะครับ หรือจะลงตรงนี้ ลงตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เราก็จะวัดและตัดเหมือนเดิมครับ เมื่อเดินสายตรงนี้เสร็จระบบ บี เอ็ม เอส เราก็จะมีไฟแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการเดินสาย balance ของเรานะครับ สิบสอง โวลต์เราก็จะมาเข้าตรงนี้เลยนะฮะ ต่อมาเป็นการวัดครับ อืม จะมาวัดดูว่าไฟได้ สิบสอง โวลต์ไหม ตอนเราวัดครั้งแรกอยู่ที่เท่าไหร่นะ สิบเอ็ด โวลต์ สิบเอ็ดจุดเก้า ใช่ไหมครับ อ่า นี่ครับเพื่อนๆ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็การเดินสาย balance ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็สามารถหุ้มได้แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะ ต่อไปจะเป็นการหุ้มนะครับเพื่อนๆ ติดไปแบบนี้ครับ อืม ติดแบบนี้ฮะ ไม่ต้องสวยมากครับ นี่เราก็จะติดหัวท้ายแบบนี้ครับ ยังไม่เสร็จครับเพื่อน ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จครับ ท่อหดครับ ท่อหด เลยมาประมาณเซนครึ่งครับเพื่อนๆ สอดเข้าไปครับ ก็จะประมาณนี้ฮะเพื่อนเนี่ย ท่อหดตัวนี้นะครับ ใช้อยู่ที่ เดี๋ยวผมวัดให้ดูฮะ เผื่อเพื่อนๆไปหาซื้อนะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบ มิลนะครับ เนี่ย ในการทำ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ทรงสามเหลี่ยมนะ เริ่มเป่าหัวกระท้ายก่อนนะครับ เป่าหัว อ่าก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็จะเป็นแบตที่ใช้กับ ตู้ลำโพงมินิของเรานะครับโดยจะขับแอมจิ๋วยี่สิบวัตต์นะครับเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ก็จะเป็นตัวขับตัวนี้นะครับยี่สิบวัตต์นะครับเดี๋ยวเราลองวัดไฟอีกทีนะ นี่ครับเพื่อนอ่าไฟอยู่ที่เดิมนะครับ แบตตัวนี้นะครับก็จะเอาไว้ขับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับเป็นแอมจิ๋ว มินินะครับยี่สิบวัตต์คูณยี่สิบวัตต์สเตอริโอนะครับเพื่อนๆเนี่ย ตู้มันเล็กนะฮะเพื่อนเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ ปริมาณตู้มันเล็กนะฮะก็เลยจะต้องใช้แบตขนาดเล็กนะครับตัวนี้ฮะ อ่าเขาก็จะติดตั้งอยู่ในตู้แบบนี้ ประมาณนี้ตู้นี้ก็จะใช้ดอกอ่า แอล จี หนึ่งดอกนะครับแล้วก็ เอช เค หนึ่งดอกนะครับเพื่อนๆกลับข้างละดอกนะ โอเควันนี้ก็มาแค่นี้ครับเพื่อนๆ มาพาเพื่อนทำแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจำได้ว่ายังไม่เคยพาเพื่อนทำตัวทรงสามเหลี่ยมเลยนะครับทรงสามเหลี่ยมสไตล์ของผมเองนะครับเพื่อนๆก็อาจจะไม่เหมือนของคนอื่นนะครับมันเพราะว่ามันไม่ค่อยสวยฮะแต่ว่ามันก็พอใช้งานได้อยู่นะครับโอเคนะครับแบตตัวนี้ก็จะไปกับที่ชาร์จตัวนี้ฮะ สองจุดหก โวลต์นะครับถ้าเพื่อนประกอบรุ่นนี้นะฮะก็สามารถใช้ที่ชาร์จสเปคนี้นะครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับส่วนแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมวางลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับเพื่อนให้เพื่อนกดเข้าไปดูนะครับถ้าเพื่อนต้องการแอมจิ๋วตัวนี้นะ โอเคครับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ